UNITRY Presents ประเภทนิสัยของคนสอนเล่นเกม จะมีกี่แบบนั้นเราไปดูกัน แบบที่หนึ่งสอนผู้หญิงเล่นเกม
มอย ตรงนี้ทำยังไงอ่ะ
ฮะพี่โอ้
เนี่ย
โอ้โห
นี่นี่นี่พี่เล่นอย่างนี้เลยนะเนี่ยพี่กดคลิกขวาอย่างนี้เนี่ยปุ๊บแล้วก็ออก
ไวซะไม่มี
item แล้วตรงนี้นะพี่อ่า
ฮันเน่ไปจับมือเขาอีกเออ
ใช่พี่
ยังยังยังจะไปกอดเขาอีกเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวกูถามจริงกับเพื่อนผู้ชายสอนงี้ไหมเนี่ย
ประมาณนั้นเลย จะประมาณนี้ใช่พี่บอกเนี่ย มันจะมีไอ้กด
เอ้าไปกอดเขาอีกเอ้าดูดูมันไปจับมือเขา
อย่างเงี้ยพี่ เป็นปุ่มเป็นปุ่มออกคำสั่งใช่ประมาณนั้นแหละพี่ปุ๊บแล้วพี่ก็เดินไปตรงจุด
นี่เขาขายละเมิดสิทธิทางเพศได้เลยเนี่ย
พี่ก็เดินไปตรงจุดนี้ อ่าใช่พี่
แบบที่สองสอนผู้ชายเล่นเกม
มอยตัวนี้เล่นไงอ่ะสอนหน่อยดิ
เล่นเองดิ
เอ้า
ฝึกเล่นด้วยตัวเองอ่ะเป็นไหม
ไม่เป็นผู้ชายก็เล่นเองดิวะ เฮ้ยหาไม่ดูงานกูเลยงานกูเยอะมาก
ฝึกเล่น
เฮ้ยมอยแต่สอนนิดนึงดิเล่นไม่เป็น
ดูงาน ก็บอกให้ฝึกเล่นเองไงล่ะคนมีงานทำอยู่เนี่ยคือเข้าใจไหมเนี่ยเต็มมือเลยเนี่ย
อย่านะอย่านะกูเริ่มอารมณ์เสียแล้วเดะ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 หน้าวงหน้าเว็บอะไรก็มีให้อ่านไม่อ่านเหรอเฮ้ย
เอ้า เล่นเองก็ได้ มอยสรุปตัวนี้ได้ยังไงวะเนี่ย
หิวข้าวเว้ยไม่เล่นเองดิวะ
เนี่ยโดไปเดี๋ยวโถไอหาถามอยู่นั่นแหละแล้วคุณล่ะเป็นแบบนี้หรือเปล่า สามารถเข้ามาแชร์ประสบการณ์ของคุณนะครับได้ที่ UNITRY นะครับหรือใครที่ยังไม่มี Steam นะสามารถโหลดได้ที่ store dot steam power dot com สามารถกดไลค์นะครับหรือแฟนเพจของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะ สแลช ยูนิไทคอมพานี และสามารถกด Subscribe Channel YouTube ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะ สแลช ยูนิไท นะครับบอกเลยนะครับว่าถ้าคลิปนี้โดนนะฮะกดแชร์ไปเลย